แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กก็ กำลังลงเก็บเกี่ยวนะคะข้าวเจ้าโอ้ยไม่ใช่ กำลังลงเก็บเกี่ยวข้าวเหนียวหอมกุสุมานะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนี้ก็คือเป็นข้าวเหนียวหอมกุสุมานะคะ แปลงเล็กๆครึ่งงานนะคะ ก็คือแปลงนี้ที่เล่าให้ฟังว่า ขยายมาจากต้นกล้าที่มาจากแปลงอาจารย์ตุหลางนะคะ ปีที่แล้ว 5 ต้นแล้วก็เอามาขยายแล้วก็ปลูกตรงนี้นะคะ ก็คือต้นกล้า ที่เหลือจาก หนู แกะกินเมล็ดไปเกินครึ่งแล้วก็น้ำท่วมไปนะคะ ก็คือที่เหลือรอดมีเท่านี้นะคะ แล้วก็วันนี้ตุ๊กกำลังเก็บเกี่ยวในส่วนที่เป็นข้าวกินนะคะ ส่วนข้าวที่ทำพันธุ์ก็ได้เลือกไว้แล้วนะคะ แล้วก็เรามาร์กไว้เรียบร้อย เราก็จะปล่อยให้เขาสุกแก่กว่านี้อีกนิดนึงแล้วเราค่อยเกี่ยวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ตุ๊กทำยังไงนะคะ นี่นะคะก็คือข้าวเหนียวหอมกุสุมาที่ตุ๊กกำลังจะเก็บเกี่ยววันนี้นะคะ ส่วนตรงที่อยู่ใต้ร่มไม้เห็นไหมคะ ตรงนั้นจะยังไม่เกี่ยวนะคะ เขายังเขียวอยู่ ส่วนที่เกี่ยวก็คือตรงที่ใบธงเขา ประมาณนี้นะคะ นี่ ใบธงเขาแห้ง ปลายใบธงแห้งประมาณนี้นะคะ แล้วก็รวงเขาหางใสก็คือเปลี่ยนสีจากสีม่วงๆชมพูแบบนี้นะคะ มาเป็นสีออกน้ำตาลประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งรวง อันนี้เราเกี่ยวกินได้นะคะ ประมาณนี้ก็คือแต่ถ้าปล่อยให้เขาปลาย รวงแห้ง หมายถึงเมล็ดปลายรวงแห้งเลยเขาก็จะมีความกระด้างขึ้นมาอีกนะคะ อุ้ยปลาบืน เพื่อนๆเพื่อนๆนี่คือปลาเข็ง TL03 นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตุ๊กปล่อยให้เขา ฟักแล้วก็มาโตในนานะคะ ช่วยกินเพี้ยกระโดดตอนที่น้ำเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเอาเขาไปปล่อยก่อน นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะ นี่ก็คือเซตที่เขามาวางไข่ในนี้นะคะ จริงๆตุ๊กเลี้ยงปลาในนานี้ยังไม่ได้จับออกเลยนะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยน้องทำพันธุ์ไว้ตรงนี้ก่อนอุ้ย ไปเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่นะจ๊ะเงาแล้วนะคะ คือหนังเริ่มแห้งแล้ว <laughs> นะคะมาต่อที่ ข้าวเหนียวหอมกุสุมา นี่ตรงที่ในร่มไม้ตรงนั้นนะคะ ยังเขียวเหมือนตรงนี้ตรงนี้ก็อยู่ในร่มไม้ เนี่ยเราก็จะ ถ้าเกี่ยวกินตุ๊กก็จะรออีกประมาณ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนค่อยมาเกี่ยวนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เท่าไหร่ นะคะ คือที่ปลายใบธง สังเกตใบธงนี่คือใบธงนะคะ ใบบนสุดที่ติดกับรวง นี่นะคะ คอรวงเขาต้องสั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ปลายใบธงเริ่มแห้งมาประมาณนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวกินได้ ส่วนที่ตุ๊กบอกว่าเลือกไว้ทำพันธุ์ คือตุ๊กจะ mark เป็นกอไว้อย่างนั้นก่อน นะคะ กอที่ได้ลักษณะคอรวงเมล็ด แล้วก็ทรงต้นอะไรก็จะ mark ไว้แบบนั้น เห็นไหมคะ จะ mark ในนู้นก็ mark ไว้หมดแล้วนะคะ คือที่ตุ๊กบอกว่าเลือก mark ตั้งแต่จุด ตามแนวเสานั้นแล้วมาฝั่งนี้ แต่ว่าฝั่งนู้นเราไม่เกี่ยว เราไม่เอาอันนั้นเราเกี่ยวกิน นะคะ นี่ก็จะ mark ไว้ประมาณนี้ แล้วก็รอให้เขา ให้เมล็ดเขานะคะ เปลี่ยนสี จนถึงโคนๆนะคะ เพราะต้องการเมล็ดเต็มเนาะ เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลจนถึงโคนๆแล้วก็ค่อยมาเกี่ยวทีหลัง แต่เกี่ยวกินเพื่อความหอมความนุ่มเราจะเกี่ยวระยะประมาณนี้นะคะ ก็เลยต้อง เกี่ยวออกก่อนเนาะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราแยกกอไว้แล้ว พอตุ๊กเกี่ยวตุ๊กก็จะเกี่ยวแยกกอมัดเสร็จแล้ว ตุ๊กจะไปเลือก ที่ไว้สำหรับเป็นพันธุ์คัดไว้ทำพันธุ์หลักตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ไว้ทำพันธุ์หลักอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนที่เกี่ยววันนี้ก็คือจะเกี่ยวกินนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า ผลผลิต แปลงนี้จริงๆมันไม่ถึงงานมันเกือบเกือบงาน แต่ตุ๊กปลูกอันนี้ครึ่งหนึ่งก็ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณครึ่งงานเป็น นะคะ ประมาณครึ่งงานแล้วกันเนาะ มาฝั่งนี้นะคะ แต่ตุ๊กไม่ได้วัดที่นะว่าจริงๆแล้วมันเท่าไหร่ก็กะด้วยสายตาเอาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเกี่ยว ข้าวเหนียวหอมกุสุมา นะคะข้าวเหนียวหอมกุสุมา ซึ่ง ที่สังเกตปีนี้จากที่ เอาปลามาเลี้ยง นะคะ แล้วก็ปล่อยพืชน้ำบ้าง แล้วก็มีกุ้งมีหอย แล้วก็น้ำจะขังน้ำไม่เกิน5เซน10เซนนะคะ ฝั่งเนี้ยมันจะพื้นมันจะสูงกว่าฝั่งนั้น สังเกตว่าข้าวฝั่งนั้นยังไม่ได้ที่เอาลงลุ่มฝั่งนั้น เพราะว่าน้ำตรงนั้นยังไม่แห้งนะคะ แล้วก็ข้าวตรงนั้นมันแก่ช้ากว่าเนาะ ตรงนี้แก่เร็วกว่า ซึ่งเราก็เลือกอายุข้าวตามน้ำตรงที่ดอนแล้วก็เอาอายุสั้นมาใส่ก่อน เกี่ยวก่อน แล้วตรงนั้นยังมีน้ำอยู่นะคะ ก็ จากที่สังเกตทดลองนาแปลงดินเค็มเนี้ยนะคะ คือปรุงทุกอย่างเหมือนกันหมดกับด้านหลังอีกที่เหลือ7ไร่ไม่ใช่ ที่เหลือแปลงตรงนั้นที่ตุ๊กขอแม่ทำตรงนั้น2ไร่ ตรงนี้งานหนึ่งนะคะ ก็ทำใส่ปุ๋ยอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดอัตราส่วนเท่ากันต่างกันแค่การคุมระดับน้ำเห็นไหมคะว่า ตรงนู้นอรวีกับ ขาววิสุทธ์แล้วก็ อาซิตะ ถ้าน้ำแห้งแบบนี้เขาตายนะคะ เพราะว่าหนึ่งเขาแช่น้ำแล้วเขาไม่แข็งแรงเท่าตรงนี้ ตรงนี้มันโดนสะเทินน้ำสะเทินบกมา มันก็เลยยังไม่ตายนะคะ ถ้าเป็นฝั่งนู้นคือระยะประมาณนี้มันจะเริ่มกรอบและแห้งลงแห้งลงแล้วก็ตายนะคะ แต่อันนี้จะแข็งแรงกว่าเนาะ เราก็ได้โมเดลประมาณนี้ ทีนี้ฤดูกาลหน้าเราต้องหาวิธีผันน้ำออกทำยังไง ซึ่งตรงนี้มันเป็นทุ่งรับน้ำมันค่อนข้างที่จะยากสำหรับการผันน้ำออกให้ได้ระดับที่เราต้องการ แต่แปลงเนี้ยมันเล็กแล้วมันอยู่ใกล้เรา มันควบคุมง่าย ถ้าจะปล่อยน้ำออก ถ้าน้ำในคลองมันล้นเราก็ดูดออก เอาเครื่องตัดหญ้าต่อกับ หัว ดูดน้ำหอยโข่งออก มันก็ออกได้แล้ว ซึ่งพื้นที่มันแคบ พื้นที่มันเล็ก มันก็เลย ทำง่ายนะคะ แล้วก็เป็นโมเดลเล็กๆนะ เพื่อที่จะขยายสเกลใหญ่ ส่วนสเกลใหญ่ เรารู้แล้วว่าจุดมุ่งหมายเราแบบนี้ ส่วนวิธีการเราต้องไปหาอีกทีนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาประมาณนี้นะคะ ระยะเกี่ยวกินของเหนียวหอมกุสุมา กับระยะเกี่ยวทำพันธุ์ มันก็คนละอันกัน เราก็จะ mark ไว้แบบนั้นนะคะ เลือกออกก่อน เวลาเลือกเราก็เดินดูทุกต้นนะคะ เนี่ยเรากะว่าเอาโซนเนี้ยตรงไป แล้วก็เดินจากฝั่งเนี้ยมา ส่วนฝั่งนี้ปล่อยเลย เพราะว่าเราต้องเกี่ยวออกอยู่แล้ว เกี่ยวกินนะคะ สำหรับวันนี้แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดก็ขอลาไปก่อนเนาะ ขอตัวไปเกี่ยวข้าว นะคะ ขอตัวไปเกี่ยวข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ